สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WutChaiRealLife ในการเดินทางไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อจากคลิปที่แล้วโดยใช้ ทางมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด จากต่างระดับบางใหญ่ไปถึง ด่านกาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้ก็คือต่างระดับบางใหญ่นะครับ บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าออกซ้ายไปบางแค ถ้าออกขวาไปบางบัวทอง หรือไปสุพรรณบุรีได้นะครับ วิ่งตรงไปก็คือมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะเข้าด่านบางใหญ่มุ่งหน้าไป ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตรงต่างระดับบางใหญ่นี้ก็ในอนาคตก็จะเป็นทางยกระดับที่มีความสลับซับซ้อน อีกหนึ่งแห่งนะครับ เพราะจะมีการสร้างทาง มอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า จากต่างระดับบางขุนเทียนบนถนนกาญจนาภิเษกจนถึง ต่างระดับบางบัวทองนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับ พอผ่านตรงนี้ไปก็จะเข้าสู่ด่าน บางใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นด่านแรกของมอเตอร์เวย์เส้นนี้นะครับ มุ่งหน้าต่อไป ทาง จังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็ต่อไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ข้างหน้านี้ก็คือด่านแรกคือด่านบางใหญ่นะครับ ถ้าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ถ้าด่านทุกด่านทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขาออกจากกรุงเทพเอาไปทางนครปฐมหรือไปกาญจนบุรีก็จะเป็นระบบจ่ายเงินสดกับ M-Flow นะครับ ส่วน ทางขาเข้า กรุงเทพก็จะเป็น M-Flow อย่างเดียวนะครับ บนถนน มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นี้นะครับ ให้แก่ประชาชนที่ออกเดินทาง ไม่ว่าจะไปทางนครปฐม ไปราชบุรีหรือเดินทางไปทางเพชรบุรีหรือลงไปทางภาคใต้นะครับ หรือประชาชนที่ไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีขาเข้าก็จะ สะดวกสบายในการใช้ถนนนี้เป็นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ในการ วิ่งเชื่อมต่อเข้าสู่จังหวัดต่างๆของภาคตะวันตก ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ใน เส้นทางนี้นะครับ ในส่วนของมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นี้จากด่านบางใหญ่ ถึงจังหวัดนครปฐมก็จะมี ช่อง การเดิน หก ช่องจราจร มีทิศทาง สาม ช่องจราจรไปกลับนะครับ บนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นี้ก็จะมีด่านทั้งหมดอยู่ แปด ด่านนะครับ ก็จะมีด่านบางใหญ่นะครับ ด่านนครชัยศรี ด่านศีรษะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านสุดท้ายก็คือด่านกาญจนบุรีนะครับ รวมระยะทางของมอเตอร์เวย์นี้ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ ถ้าใช้เดินทางจากต่างระดับ บางใหญ่ถึงจังหวัดกาญจนบุรีก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ โดยใช้ความเร็วในการ วิ่งในการเดินทาง ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนที่ถ้านับจากด่านบางใหญ่ถึงด่านกาญจนบุรีนะครับ ก็ใช้เวลาเพียง ห้าสิบ นาทีถึง ห้าสิบสอง นาทีโดยประมาณเท่านั้นเองนะครับ ก็จะออกจากด่าน กาญจนบุรีได้เลยนะครับ ในการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นี้ยังไม่ แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ยังมีการ ทำเป็นด่านต่างๆ และก็การวางระบบนะครับ ในการ บริการให้ประชาชน ในช่วงนี้ก็จะมีการเปิดให้ใช้ชั่วคราวนะครับ ของช่วงบ่ายวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะครับ จนถึงวันจันทร์นะครับ เวลาก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายวัน ศุกร์นะครับ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเช้าวันจันทร์ เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ของของวันในแต่ละสัปดาห์ที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในการเดินทาง เรามาดูบรรยากาศโดยรอบในการเดินทางบนถนนสายนี้นะครับ วันนี้ดูอากาศ ครึ้มๆนะครับ อาจจะมีฝนตกมานะครับ ได้ใช้ ความระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้เข้าฤดูฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เดินทาง ด้วยความปลอดภัยกัน ทุกๆท่านเลยนะครับ ดูสภาพถนนนี่นะครับ วิ่งสบายครับ ถนนเรียบ เนียนกริบเลยนะครับ บนเส้นนี้ ถ้าเทียบระหว่าง มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด กับ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับ รู้สึก มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นี่จะทำได้เนียนกริบมากกว่าเลยนะครับ วิ่งนี่ สบายเลยนะครับ ไม่มีการสะดุดเลยนะครับ ตรงนี้ ทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ของมอเตอร์เวย์เส้นนี้นะครับ เราเดินทางกันต่อนะครับ ไปต่อนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศรอบข้างสองข้างทางนะครับ ตอนนี้ อาการ ติดไฟ จราจรต่างๆก็ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ในการเดินทางก็ มีความสะดวกสบายนะก็ไม่ว่าช่วง ในการเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ในช่วงนี้ขณะนี้นะฮะฝนกำลังตกลงมานะครับ ตกลงมาปรอยๆเลยนะครับ อพอเราถึงช่วงนี้นะครับ ก่อนถึง จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะมีตกฝนตกลงมานะครับระหว่างทางระหว่างการเดินทางของพวกเรานะครับ ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะครับ เราใช้ความเร็วก่อนที่จะฝนตกก็อยู่ประมาณ แปดสิบ ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไอ้ช่วงนี้ฝนตกเราใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการเดินทางนะครับก่อนถึง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ นครปฐม แล้วก็จะผ่านด่าน นครปฐมฝั่งตะวันออกนะครับถ้าชิดซ้ายก็จะออกไปทางจังหวัดนครปฐมและสามารถไปทางดอนตูมได้นะครับ ระยะห่างระหว่างสองด่านนี้คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกและนครปฐมฝั่งตะวันตกก็อยู่ประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านด่าน อของ นครปฐมฝั่งตะวันตกนะครับถ้าชิดซ้ายออกจากด่านก็จะไปจังหวัดนครปฐมหรือสามารถไปทางอำเภอกำแพงแสนได้นะครับ วิ่งบนถนน มาลายแมนทลสามสองหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถที่จะวิ่งไปสู่ถนนทลสามสองสี่เพื่อจะ ไปทาง ถนนเพชรเกษมได้นะครับ และออกไปทาง ราชบุรีลงไปภาคใต้ได้นะครับ พอเราวิ่งผ่านด้านซ้ายที่จะเข้าด่าน นครปฐมฝั่งตะวันตกแล้วก็ ลอดใต้สะพานถนน มาลายแมนแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่ง ก็จะเข้าสู่ถนน ที่เป็น สี่ช่องจราจรนะครับ ทิศทางไปกลับอย่างละสองช่องจราจรนะครับ จากจุดตรงนี้จนถึงด่านกาญจนบุรีเลยนะครับ จากตรงนี้ท่านก็จะเห็น มีช่องสี่ช่องจราจรนะครับ แล้วก็ ทิศทางไปกลับอย่างละช่องจราจรนะครับ จากตรงนี้ด่านตรงนี้ไปจนถึงด่านกาญจนบุรีเลยนะครับ พอวิ่งมาถึงจุดนี้นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นจุดพักเข้าห้องน้ำชั่วคราวนะครับ ที่กมประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครเดินทางมาสามารถเข้าได้เลยนะครับ เอาเรวิ่งกันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ทาง สองช่องจราจร มุ่งหน้าไปทางกาญจนบุรีนะครับ ไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตรก็จะไป ถึง พระแท่นดงรังแล้วก็ท่ามะกานะครับ ถ้าชิดซ้ายออกพระแท่นดงรังและท่ามะกานะครับ ตรงไปก็ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ด่านกาญจนบุรีนอกจากเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ อาจจะเป็นด่านที่อยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นี้นะครับ มีความสำคัญคือ สามารถ ไปได้หลายทางนะครับ ถ้าออกทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะวิ่งไปสู่ถนนทลสามสองสี่นะครับ จะออกไปทาง อำเภอเมือง กาญจนบุรี สิบ กิโลนะครับ สามารถไปอำเภอไทรโยค ห้าสิบเจ็ด กิโล อำเภอศรีสวัสดิ์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโล และ ทาง อำเภอทองผาภูมิก็สามารถไปได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโล นอกจากนั้นก็ สังขละบุรีอีก สองร้อยยี่สิบสอง กิโลนะครับ ส่วนถ้าออกทาง ด้านขวามือนะครับ วิ่งบนถนนทลสามสองสี่ ก็สามารถที่จะไปทาง อำเภอพนมทวนได้นะครับ ก็คือ สิบหก กิโลนะครับ แล้วก็ไปอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ห้าสิบสอง กิโล และก็ไปอำเภอเมืองสุพรรณบุรีก็ห่างจาก ตรงนี้ไป แปดสิบห้า กิโลนะครับ เมืองกาญจนบุรีก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นสถานที่ ท่องเที่ยว ที่สะพานข้ามแม่น้ำสแควร์นะฮะ และไปนั่งรถไฟ สายถนนสายมรณะนะครับ แล้วก็ ยังมีในตัวเมืองก็จะมีสกายวอล์กในการชม แม่น้ำสองสีระหว่างแควใหญ่กับแควน้อยมา บรรจบกันนะครับ และที่สำคัญก็มีสะพานที่สำคัญเก่าแก่ที่สุดก็คือสะพานที่มีความสั้นที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีความยาวไม่เกิน สอง เมตร ให้ท่านได้ชมด้วยนะครับ ด่านสุดท้ายนี้ก็เป็นด่านกาญจนบุรีนะครับ ก็จะมีระบบ ใช้เงินสดนะครับ และก็ใช้ M-Flow ในทางออกจากด่านนี้นะครับ ส่วนขาเข้าก็จะเป็น ใช้ระบบ M-Flow ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังชิดซ้ายเข้าเลนซ้ายสุดนะครับเพื่อจะ ออกจากมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับ ไปวิ่งบนถนนทลสามสองสี่นะครับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วถ้าวิ่งตรงไปและออกไปทางด้านขวาก็จะไปทางอำเภอพนมทวนอำเภออู่ทองและอำเภอเมืองสุพรรณบุรีได้นะครับ ตอนนี้เราชิดซ้ายออกจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับกำลังเลี้ยวซ้าย เพื่อไปวิ่งบนถนน สามสองสี่นะครับมุ่งหน้าไปอำเภอเมือง กาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้ จากจุดตรงนี้ประมาณสิบกิโลก็จะถึงอำเภอเมืองกาญจนบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนถนนสามสองสี่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นถนนจากอำเภอเมืองกาญจนบุรีไปอำเภอพนมทวนนะครับ เราได้เดินทางตั้งแต่เริ่มต้นจาก ต่างระดับบางใหญ่ผ่านด่านบางใหญ่และมาสิ้นสุดที่ ด่านสุดท้ายคือด่านกาญจนบุรีแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน สามสองสี่วิ่ง ไปทางอำเภอเมืองกาญจนบุรี ใช้เวลาร่วมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับมาถึงถนน ที่จะเข้า อำเภอเมืองกาญจนบุรีตรงนี้นะครับ โดยใช้ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดินทางมานะครับ มาเที่ยวในครั้งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่อง WutChaiRealLife ในการเดินทางมาเที่ยวกาญจนบุรีในครั้งนี้ หวังว่าท่านคงได้รับ การแนะนำเส้นทางไม่ว่าท่านจะเดินทางไปจังหวัดนครปฐมหรือไปราชบุรีหรือจะลงไปทางเพชรบุรีหรือไปทางภาคใต้ ก็สามารถใช้ประโยชน์ในการ มาดูคลิปนี้ได้หรือมาเที่ยวเมืองกาญนะครับและผมขอลาท่านเอาไว้ตรงนี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ